ค่อยๆฟังดีๆ เราจะรู้เรื่องกรรมอย่างถูกต้องและเราจะได้ไม่ไปแก้กรรมแบบผิดๆนะ และกรรมจะได้ถูกลบล้างไป อย่างถูกต้องจริงๆและจะได้สิ้นกรรมจริงๆนะ พระศาสดาอธิบายอย่างนี้ว่า ขณะที่จิตเรามีการมาการไปเนี่ยคือจิตเนี่ย มันมีการ เคลื่อนไปตั้งอาศัยใน อารมณ์อื่นในที่อื่น นะ ที่ตั้งของจิตเนี่ยจะมีสี่อย่าง ดังนั้นเวลาจิตเคลื่อนออกไปเนี่ยถ้าเราไม่ไปคิด ไปนึกไปรู้สึกมันก็จะมาอยู่ในกาย สี่ธาตุนี้เป็นที่ตั้งของวิญญาณหรือของจิตเรา นะ นั้นจิตเราจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้เป็นหลัก ดังนั้นขณะที่เรานั่งรู้ลมหายใจเมื่อสักครู่เนี่ยบางทีเราก็ไปจำได้หมายรู้ในอดีตบางทีเราก็ไปปรุงแต่ง บางทีเราก็ไปเกิดความรู้สึกสุขทุกข์พอใจไม่พอใจบางทีก็กลับมาที่ลมหายใจ จิตจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้ สี่ธาตุนี้จึงเป็นธาตุอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณหรือจิตของเรา อ่ะดูดีๆนะ จิตเราไปตั้งตรงนี้นะสี่อารมณ์นะ สี่อารมณ์ผู้เจ้าเรียกว่าวิญญาณฐิติที่ตั้งวิญญาณ นะ ที่ตั้งวิญญาณเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนผืนนา วิญญาณเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนา พระองค์เรียกว่ามันมีภพ ดังนั้นผืนนาคือภพคือที่ตั้ง ของจิตหรือวิญญาณ ดังนั้นการที่จิตออกไปรับรู้อารมณ์คือจิตไปมีที่ตั้ง นะ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ นะ ดังนั้นเมื่อเมล็ดพืชมีที่ตั้งเมล็ดพืชจะงอกขึ้นมาการงอกเรียกว่าชาติการที่มันไปมีที่ตั้งเรียกว่าภพ นะ ภพกับชาติพระศาสดาตรัส แยกกันอย่างนี้ให้เราเข้าใจอย่างนี้ นะ เมื่อเมล็ดพืชงอกมาเป็นต้นเป็นชาติแล้วจะจบด้วยชราและมรณะต้นพืชจะตาย แก่ตาย นี่คือวงรอบ ของการเกิดของจิต นะนี่หนึ่งวงรอบเป็นอย่างนี้ นะ พระองค์อุปมาอีกว่าการที่จิตไปตั้งเนี่ย นอกจากเรียกภพแล้วยังเรียกว่ากรรม พระองค์อุปมาว่ากรรมเปรียบเหมือนผืนนา วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีกรรม พระสูตรแรก เมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีภพ เมล็ดพืชเหมือนกันแต่ผืนนาเหมือนกันนี่เรียกภพและโตมาเป็นชาติ อันนี้เมล็ดพืชเหมือนกันผืนนาเหมือนกันปลิวตกลงไปเรียกว่ากรรม เวลางอกขึ้นมาเรียกว่าวิบากของกรรมคือผลของกรรม นะ ต้นพืชที่โตมา ก็เพราะผืนนาซึ่งผืนนานั้นแบ่งเป็นสามระดับ ผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดี ผืนนาเลวก็คืออกุศลกรรมบทสิบ เป็นผืนนาเลวผืนนาดีคือกุศลกรรมบทสิบ ไปดูพระสูตรที่พระองค์บอกถ้าเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไป นั่นคือขณะที่เรานึกเราคิดเรื่องใดก็ตาม จิตสร้างผืนนาแล้วจิตไปตกอยู่ที่ผืนนาแล้ว คือจิตไปสร้างภพหรือไปสร้างกรรมอันเดียวกัน ดังนั้นทุกอารมณ์ทุกความคิดคือภพ ทุกอารมณ์ทุกความคิดคือกรรม ทุกอารมณ์ทุกความคิดคือวิญญาณฐิติที่ตั้งของวิญญาณ ให้ทราบโดยอุปมาอย่างนี้ที่ศาสดาบัญญัติเอาไว้ พระองค์กำลังพยายามอธิบายเรื่องกรรมให้เราเข้าใจอย่างถูกต้อง เพื่อเราจะได้ไม่ไปแก้กรรมอย่างผิดๆ พอเรารู้แล้วว่ากรรมคืออะไรมันคือความคิดความนึกของเรานี่เอง โยมสามารถไปดึงความนึกคิดของคนข้างๆออกมาได้ไหม ไม่ได้ นะ คนข้างๆก็มาดึงความนึกคิดของเราออกไปไม่ได้ แล้วโยมคิดว่ามีใครในโลกมาดึงความคิดเราออกไปได้ไหม ไม่ได้ขณะที่โยมคิดอกุศลอยู่เนี่ย จะมีหมอเวทมนต์คาถา หมอทรงหมอดูหมอดวงอะไรที่จะดึงความคิดอกุศลโยมออกไปได้ไหม ไม่มีทางเลย ไม่มีใครในโลกแก้กรรมให้ใครได้ และไม่มีพิธีกรรมใดๆคนนี้กำลังนั่งก่อกองไฟอยู่ เราไปก้มกราบกองไฟแล้วความคิดอกุศลเราจะหายไป ไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นได้ นะ โยมจะไปเอา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตาม นะ เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์มาลดตัวมาดื่มมากิน นะเอาข้าวสารเสกเอาทรายเสกเอาดินเสกมาใส่ตัวเองเพื่อให้ความคิดอกุศลหายไป ทำได้ไหม ทำไม่ได้เลย นะ โยมทำกับตัวเองก็ ก็สามารถรู้ได้เป็นปัจจตัง นะ ว่าความคิดอกุศลทั้งหลายไม่สามารถดับไปจากเราได้ แต่ความคิดอกุศลทั้งหลายนั้นดับได้ด้วยอานาปานสติ พระองค์บอกอานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมยังอกุศลธรรมทั้งหลาย นะให้ดับไปได้ เหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไปตามควรแก่ฐานะ แต่นั้นขณะที่เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกความคิดอกุศลจะดับไปทันที เพราะเราย้ายจิตจากอารมณ์หนึ่งมาอยู่อีกอารมณ์หนึ่งนั่นเอง นะ นี่หลักง่ายๆจิตรับรู้ได้ทีละอารมณ์ จิตรับรู้สองอารมณ์ควบกันไม่ได้ นี่เป็นธรรมชาติเลย นะ ผู้เจ้าบอกเลยว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย มีนันที่เป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้วิญญาณอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ วิญญาณอาศัยสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้มันอาศัยได้ทีละอารมณ์อารมณ์อารมณ์ เหมือนแสงส่องไปที่ฉาก แสงตั้งได้ที่เดียว พอไม่มีฉากแสงถึงจะไปตั้งในที่อื่นอีก พอฉากอื่นอีกดับไปอีกแสงถึงจะไปตั้งในฉากอื่นได้อีก ผู้เจ้าเปรียบเหมือนแสงที่ส่องมาที่เรือนหลังหนึ่งมีหน้าต่างด้านทิศตะวันออกฝาเรือนด้านทิศตะวันตก แสงจะมาปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตก ถ้าฝาเรือนไม่มีผู้เจ้าถามสาวกแสงไปที่ไหน สาวกบอกแสงไปปรากฏที่ดินผู้เจ้าบอกถูกต้องผู้เจ้าบอกถ้าดินไม่มีล่ะ สาวกบอกแสงจะไปปรากฏที่น้ำผู้เจ้าบอกถูกต้อง ถามสาวกต่อถ้าน้ำไม่มีล่ะสาวกบอกแสงยังไม่ปรากฏผู้เจ้าบอกถูกต้อง นะ ถ้าฉากไม่มีคืออารมณ์ไม่มีวิญญาณจะไม่มีด้วย วิญญาณกับนามรูปอาศัยกันในการเกิดขึ้น อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวทำให้การเกิดมีขึ้นไม่ได้ ต้องอาศัยสองอย่างคู่กันผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ อารมณ์เป็นสิ่งที่ถูกรู้โดยจิต อารมณ์มีสี่ธาตุเป็นอารมณ์รูปเป็นอารมณ์เวทนาสัญญาสังขารมีอยู่ในตัวทุกคน ทุกคนมีห้าธาตุนี้คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทุกคนถูกเรียกว่าสัตว์แปลว่าผู้ยึดติด บาลีใช้คำว่าสัตตะ สัตตาสัตโตหรือสัตตานัง สัตว์คือผู้ยึดติดกำลังยึดถือว่าจิตเป็นตัวเราของเรา และเมื่อยึดถือจิตแล้วหรือวิญญาณแล้ว วิญญาณนั้นหรือจิตนั้นจะถูกเรียกว่าวิญญาณของสัตว์ ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่ที่ธาตุอันซามปานกลางหรือประณีต วิญญาณนั้นก็ไปตั้งอยู่ในสี่ธาตุนี้อีกทีหนึ่ง แล้ววิญญาณของสัตว์นั้นก็เข้าไปถึงทับจับฉวยยึดเอาธาตุที่รู้นั้นเป็นของเราอีกทีหนึ่งอีก หลงหลายชั้นเห็นไหมพอมาตั้งในรูปเนี่ยเราก็ยึดว่านี่รูปของเรา พอไปตั้งในเวทนาสุขทุกข์เราก็ยึดว่าสุขของเราทุกข์ของเราอีก นี่คือความหลงของสัตว์หลายชั้น ดังนั้นทั้งห้าธรรมชาติเนี่ยเรากำลังยึดถือว่าเป็นเรา นี้เป็นระบบของกรรม ดังนั้นระบบของกรรมจะมีหนึ่ง วิญญาณไปตั้งอาศัยในผืนนา ตัวผืนนาเนี่ยเป็นกรรมที่แท้จริง ผืนนาที่ประกอบด้วย ด้วยวิญญาณที่ไปตั้งอาศัยจะถูกเรียกว่าเจตนา พระองค์จึงเรียกอีกอย่างว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ถ้ามีแต่ผืนนาไม่มีจิตไปรับรู้ ก็ไม่มีอะไรรู้ว่ากรรมมี ต้องมีจิตไปรับรู้ นั่นคือเจตนาก็เป็นกรรม นะ ตัวกรรมเพียวๆคือตัวผืนนาตัวสีธาตุที่เปรียบเหมือนผืนนา วิญญาณเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีกรรม สีธาตุนี้เป็นสิ่งที่ถูกรับรู้โดยจิต จิตเป็นธาตุรู้อันนี้ถูกรู้โดยจิต ทั้งห้าขันธ์เนี่ยคือระบบของกรรมนั่นเอง ระบบของกรรมมีขึ้นเพราะการเข้าไปยึดถือ เพราะความเข้าใจผิดคืออวิชชา สัตว์มีความไม่รู้เป็นเครื่องกั้น อวิชชาคือไม่รู้อะไร ไม่รู้ว่าไอ้ห้าธาตุเนี่ยไม่ใช่ตัวมันของมันนะ แค่นั้นเอง นิดเดียว นะ คำว่าอวิชชามีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอพระเจ้าข้า พระองค์บอกความไม่รู้อันใดในอริยสัจสี่ ความไม่รู้อันนั้นชื่อว่ามีอวิชชา นิดเดียวแค่นี้เอง ไม่รู้ว่าไอ้ขันธ์ห้านี่ไม่ใช่ตัวเรานะ ความไม่รู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราเนี่ย ผู้เจ้าเรียกว่าสักกายะหรือสักกายันตะ ความถือว่าตัวเราของเรา คือความเข้าใจผิด คืออวิชชา ผู้ยึดติดทั้งหลายคือสัตว์ทั้งหลายจึงเรียกว่าเป็นผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ วิญญาณไม่ได้เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไป แต่สัตว์เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไป ผู้เจ้าตรัสภิกขุทั้งหลาย สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่น บางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ เพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ เราและพวกเธอทั้งหลาย คือพระศาสดาก็บอกว่าท่านก็แล่นไปท่องเที่ยวไปเหมือนกัน จึงบอกว่าเราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ เพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่นั่นเอง อริยสัจสี่จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนของชีวิตในการที่จะรู้ณวันนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ ไฟ ที่กำลังไหม้ผมบนศีรษะ หรือไฟที่กำลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าอยู่ พระศาสดาบอกเธอจะทำอย่างไร ทุกคนจะตอบเหมือนกันคือรีบดับไฟเสีย ผู้เจ้าบอกว่าอย่าพึ่ง ต้องเอาความเพียรทั้งหมดมาเร่งรู้อริยสัจสี่ก่อน นี่คือความเร่งด่วนอย่างถึงที่สุด เพราะการที่โยมดับไฟได้ก็จริง ถ้าดับไม่ได้ และไม่รู้อริยสัจสี่ก็ไปสู่นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย แต่การมารู้อริยสัจสี่รู้ปั๊บทันทีถึงแม้จะต้องตายไป แต่เป็นอริยบุคคลแล้ว รอด นะ เอาตัวรอดจากอบายทุกขติวินิบาตนรกได้ การรู้อริยสัจสี่ช่วงเวลาใกล้ตายนิดเดียวนี้ พระศาสดาตรัสว่าไม่มีความต่างกัน กับพวกที่บรรลุแล้วแม้ร้อยปี ต่อให้คุณบรรลุมาร้อยปี กับคนนี้บรรลุแค่ช่วงเวลาใกล้ตายได้ผลเท่ากัน นะ นั้นนี่เป็นจังหวะ ของทุกคนที่พระเจ้าเรียกว่าฐานะและอาฐานะ และความยิ่งและหย่อนแห่งอินทรีย์ของแต่ละคนที่ไม่มีใครทราบนอกจากพระพุทธเจ้า สุตตะของพระศาสดาถูกเรียกอีกอย่างว่ากระแสแห่งธรรม พระองค์เรียกว่าเพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต ตถาคตเป็นคนเดียวที่รู้ว่าเมื่อ พระธรรมคือสุตตะของพระองค์เนี่ยถูกต้องบุคคลทางโสตะแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นกับคนคนนั้นบ้าง คนคนนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มากก็น้อย ตามอินทรีย์ของแต่ละคนนั่นเอง นะ นี่เป็นประโยชน์ของการฟังสุตตะ คือการฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ เราฝึกให้ภิกขุทุกรูปในวัดเนี่ยทรงจำคำของพระศาสดา ภิกขุในวัดนั้น วันนี้ สามารถทรงจำคำพระศาสดาสิบกว่าเล่มนี้ ได้ทั้งหมด นะ วันนี้ไม่ได้พามาสาธยายด้วยท่านสามารถสาธยาย สี่ห้า ชั่วโมงได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดเลย นะอยู่ในการทรงจำลักษณะนี้เรียกว่าการเป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคต ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดแต่พระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมเป็นทายาทโดยธรรม เราต้องเป็นทายาทแห่งธรรมะของพระศาสดาคือทรงจำคำสอนตถาคตให้ได้การจำคำพระเจ้าได้นั้น เป็นหนึ่งในลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่แท้จริง